ชิ้นงานนี้เป็นชิ้นงานแรก
ผมว่าอันนี้เพิ่งทดลองเป็นชิ้นที่สอง
ที่สองแล้วถ้าเทียบชิ้นนี้กับชิ้นที่ผ่านๆมาค่ะมันมีความแตกต่าง
ฮะ ก็เหมือนกันฮะช่วงแรกๆคือมันทำด้วยความแบบอยาก เพราะเรารู้สึกว่าเราเจอคอนเซปต์อะไรของเราแล้วเราก็ทำแบบเต็มที่มากแต่คือสนุกนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันตะลุยไปจนแบบข้างในมันก็ไม่ได้ผ่อนคลายอ่ะข้างในมันเหมือนเครื่องยังหมุนอยู่อ่ะความคิดเราก็หมุนอยู่ว่าจะทำไงดีทำไงให้มันสวยทำไงให้มันแบบมันเริ่มไม่ผ่อนคลายแล้วมันไม่เหมือนตอนเราวาดเล่นแล้วแล้วก็เพื่อนชวนไปด้วยอันนี้โทษเพื่อนต้องไปแสดงงานสองที่คือแสดงเดี่ยวอันนึงแล้วแสดงดูโออะไรเงี้ยพอจะแสดงเนี่ยความคิดของคนจะวาดรูปมันจะเปลี่ยนแล้ว มันดีพอจะแสดงหรือยังคนดูมาแล้วมันโอเคไหมชิ้นไหนไม่ผ่านอะไรเงี้ย วาดไป400รูปแล้วก็คัดเหลือแค่101แล้วไปแสดงคือ101ก็ยังเยอะแล้วอะไรเงี้ยคือแบบทำงานทั้งคืนอ่ะบางทีก็ไม่นอนอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ใช่ละ ผิดทางแล้วมันไม่ได้ไม่ช่วยแล้วมันไม่ได้ผ่อนคลายเลยอะไรเงี้ยก็เลยถอยออกมาก่อนแล้วกลับมาว่าถ้าไม่ต้องทำงานแบบนั้นล่ะเช่น กลับมาจากคอนเสิร์ตจะนอนแล้ว เอาสีมาอันนี้สวยดีก็เอาไว้อันนี้ไม่สวยก็แยกอันนี้สวยดีปุ๊บมันยังไม่แห้งเราก็1 2 3 4เราไปนอน น่าจะใช้เวลาแบบ 3 4 5 เดือนอะไรเงี้ยฮะทั้งสองชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเราก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆคราวนี้เลยไม่เป็นไรเลย วันนี้จะตีความแบบนี้ก็โอเคแบบหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวบังกล้องใช่ป่ะเนี่ยเล่าแล้วก็อินไปเรื่อยหรืออีกวันหนึ่งเราเห็นแค่ตรงนี้หรือเราเห็นทั้ง4เฟรมแล้วเราเห็นไปอีกรูปหนึ่งเราก็แต่ละวันตีความไม่เหมือนกันเลยก็ได้หรือคนที่มาดูอะผู้ชมอะ มาดูแล้วก็ตีความอีกแบบหนึ่งไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย
แล้วถ้าพูดในเรื่องของความเท่าเทียมหรือว่าความหลากหลายค่ะพี่คิดว่าศิลปะเนี่ยมันมีแบบส่วนในการช่วยขับเคลื่อน
ฮะ โหผมว่าดีขึ้นเหมือนที่เล่าฮะสมัยก่อนเนี่ยผมอยู่ในยุคที่แบบ เพื่อนน่ะถ้ามีความหลากหลายแบบนั้นน่ะเปิดตัวไม่ได้เลยนะไม่ว่าจะครอบครัวเขาหรือเพื่อนหรือที่ทำงานอะไรเงี้ยแล้วมันแบบเขาไม่สามารถจะแบบพูดหรือแสดงออกอะไรได้เลยทั้งที่เขามีฝีไม้ลายมือเนี่ยถ้ายุคนี้มันไปไกลแล้ว เขาดูกันที่ฝีมือแล้วแล้วก็ดูที่นิสัยกันแล้วนู่นนี่นั่นแล้วเขาสามารถเอาไอ้ความหลากหลายผมว่ามันมีแบบเสน่ห์หรือมีพลังอะไรบางอย่างที่แบบ เวลาทำงานศิลปะมันจะออกมาไม่เฉพาะการเพนด้วยเวลาเราไปดูหนังพวก หนังอาจจะเรียกว่าพวกอินดี้ก็ได้หนังยุโรปอะไรเงี้ยถ้าพ่วงกับที่เขาเป็นแบบความหลากหลายทางเพศอะแล้วเราจะดูแล้วเนื้อหากับบทมันจะมันมากอะ หรือเพลงก็เถอะอะไรเงี้ยเขาจะเล่าอีกเรื่องหนึ่งไปเลยอะไรเงี้ยหรืออ่ะ พวกแฟชั่นหรือเปล่าอันนี้แฟชั่นน่าจะชัดที่สุดเลยอะไรเงี้ยผมว่าพอมันไม่ปิดแล้วเนี่ยมันงานศิลปะมันออกมาได้อีกกว้างมากเลยทุกแนวเลยทุกอย่างเลย
แล้วถ้าสำหรับตัวพี่ค่ะศิลปะ
อืม
มันเป็นสิ่งที่ไว้ตั้งคำถามหรือว่าไว้แบบช่วยบำบัดจิต
อืม เออจริงๆทั้งสองอย่างเนาะ <laughs> แล้วแต่ช่วงไอ้ช่วงที่รู้สึกว่าผ่อนคลายอ่ะมันก็ไม่ได้ตีความอะไรแล้วมันก็ช่วยให้เราบำบัดแหละมันคือทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินเปิดเพลงไปเราก็วาดรูปเล่นอ่ะเหมือนแต่ละคนแบบ อย่างบางคนแบบจัดดอกไม้บางคนทำอาหารทำขนมอะไรเงี้ยคือมันคือกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินอ่ะมันเอาข้างในออกมาอะไรเงี้ยแต่ส่วนที่แบบ ถ้าบางวัน มันเครียดแล้วมันจะต้องรีบส่งงานหรือมันเป็นข้อมูลอะไรเงี้ยเราอาจจะไปเครียดกับมันอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราเริ่มรู้ตัวเราต้องถอยแล้วเราคิดว่ามันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของศิลปะแล้ว
อันนี้ถ้าขอแบบคำ
อืม
นิยามแบบคุณค่าที่แท้จริงของงานศิลปะ
เออผมว่าหนึ่งเอาแบบตั้งแต่เล็กไปใหญ่เนาะหนึ่งศิลปะมันก็แบบ ใกล้ตัวตั้งแต่เด็กๆแล้วเด็กๆทำอะไรแล้วรู้สึกว่าสนุกผ่อนคลายเป็นการเล่นน่ะเริ่มจากการเล่นน่ะสองคือ ถ้ามายุคกลาง <laughs> ยุคกลางเราก็ใช้ในการแบบบำบัดผ่อนคลายหรือว่าสร้างงานหรือบางคนไปสร้างอาชีพอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปยุคจุดสูงสุดคือผมว่าศิลปะไม่ใช่แค่ painting อะ หนังเพลงดนตรีหรืออื่นๆอะไรเงี้ยผมว่ามนุษย์ไปสู่จุดที่ค้นหาความงามอ่ะค้นหาความสงบค้นหาความสบายใจค้นหาความสวยงามของชีวิตอะไรเงี้ย ผ่านทางศิลปะไม่ว่าเราจะเป็นผู้ดูหรือผู้สร้างอะไรเงี้ย นั่นแหละอันนั้นเป็นจุดใหญ่เลย
ครับศิลปินครับขออนุญาตกลับมาที่เทคนิคนิดนึงเพราะว่า
ครับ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 
ตัวศิลปินจงใจที่จะทำให้มันมี texture จากสีขึ้นมาเลยลองเล่าวิธีการให้ฟังนิดนึง
อืม เออเหมือนกันฮะหนึ่งก็คือใช้เทคนิคไอ้ Rorschach Picture ฮะหรือถ้าเป็นศิลปะเด็กก็คือ butterfly เนาะผีเสื้ออะไรเงี้ยเราก็ใช้ผ้าใบหรือกระดาษก็ได้แต่ผ้าใบมันพับยากก็เลยต้องใช้2เฟรมอะไรเงี้ยฮะ ใช้สีให้สีมันไหลไปก่อนแล้วเราก็พับครึ่งตรงกลางก็เปิดมาก็จะเป็นแบบภาพสมมาตรอะไรเงี้ยเราก็ปล่อยให้สีมันไหลไปให้มันทำงานไประหว่างนั้นเราก็ดูไอตอน
อืม
ก็เรียกว่าจิตสำนึกเนาะตอนเราตื่นอะไรเงี้ยเราเห็นอะไรต่างๆแล้วก็ไอ้ภาพนี้มันมาจากเทคนิคทางจิตวิทยาใช่ไหมฮะ
ครับผม
จิตใต้สำนึกเราก็จะทำงานเรื่องข้อมูลไปด้วย
ครับผม
เหมือน3สิ่งอะทำงานพร้อมๆกัน ก็เลยเป็น concept ฮะผมก็ค่อยๆขยับขยายมันเพิ่มสีสันมันเพิ่ม texture หรือเพิ่มขนาดหรือเพิ่ม ลักษณะมันรูปทรงลองทดลองบนกระดาษซิทดลองบน collage ซิทดลองบนเฟรมวงกลมผ้าใบหรือว่า พับจากที่อื่นก่อนหรืออะไรเงี้ยกลับหัวไหมหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยค่อยๆคลี่คลายมันละคือเราอาจจะไม่ต้องแบบไปร่างหรือไปเน้นว่าเราเห็นอะไรแล้ววาดเลยอะไรเงี้ยคือเราให้คนดูตีความได้เลย
ก็คือเป็น abstract จริงๆเลยออกมาเป็น
ใช่ฮะ ไม่ค่อย semi แล้ว
เข้า abstract ไปเลย
น่าจะ abstract แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
ที่ ครับผม
วันนี้เห็นแค่โซนนี้เราตีความเป็นอะไรหรือเราถอยออกมาเราเห็นเป็นตัวอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ผู้ชมก็ เขามีข้อมูลของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ใช้ชิ้นนี้ได้เลย
ใช่อย่างที่บอกพอเป็น abstract เนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้ชมจะต้องตีความเอง
อืม อืม ฮะ
ทำไมศิลปินจงใจใช้กลุ่มสีที่มันเป็นออก pink tone มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับลองเล่าให้ฟังนิดนึง
<laughs> เพราะว่า เซตที่แล้วมัน dark
อ่าอันนี้มันดูมันมีความสุข
จริงๆจริงๆผมไม่ได้จำกัดเลยครับแบบว่าหนึ่งคือ ตอนที่ทำชิ้นเนี้ย รู้สึกสบายขึ้น แล้วก็ อันนี้มาจากคอนเซปต์ด้วยมาจากคอนเซปต์ด้วยคือทำไปก่อนแล้วมันมี2เซตจริงๆมันมีอีกเซตหนึ่งอันนั้นจะรู้สึกมืดๆหน่อย แต่พอได้คอนเซปต์แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะถ้ามันสนุกขึ้นน่ะโดยที่เราไม่ได้จำกัดอ่ะเราก็เพิ่มเข้าไปได้ บอกถ้าสมัยก่อนกลายเป็นซีเรียสนะฮะในการที่แบบว่าต้องใช้สีกลุ่มนี้เท่านั้น
อืม
ควบคุมองค์ประกอบนี้เท่านั้นอะไรเงี้ย อันนี้ไม่เป็นไรเลย พอได้เรื่องเล่าอันนี้สบายใจเราก็เพิ่มเนี่ยผมสามารถกล้าเพิ่มไอ้พวก glitter เข้าไปได้ด้วยอะไรเงี้ยทั้งที่แบบสมัยก่อนคือไม่เอาเลยนะไอ้พวกแบบ
อืม
วัสดุอื่นแปลกปลอมอะไรเงี้ย อันนี้โอเค โทนมันสีชมพูขึ้นก็ได้ หรือมันจะมีพาสเทลก็ได้ หรือมันมี metallic ก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
คราวนี้ปล่อยแล้ว แล้วก็แทบจะไม่ได้วาดเพิ่มด้วยคอนเซปต์ผมคือถ้าเห็นอะไรผมจะวาดลงไปเลย อันนี้คือปล่อยแล้วไม่วาดเพิ่มแล้ว คนดูจะได้แบบสบายใจ <laughs> สบายใจมากขึ้นตีความใช้คำว่าตีความมากขึ้น
แต่ดูมีความสุขดูมีความสุข
คนดูสบายใจ
งานสวยครับอยากให้เชิญชวนคนมาชมงานที่นี่นิดนึง
โอ้ ได้เลยฮะ ก็มาที่โรงแรมอาวานี่พลัสใช่ไหมฮะริเวอร์ไซด์นะฮะ จริงๆ อยากให้มาเพราะว่า มีหลากหลายแนว ไม่ได้ว่าต้องมาดู abstract semi abstract อย่างเดียวมีหลากหลายแนวมีหลากหลายคอนเซปต์วิธีการวัสดุเลยนะฮะ แล้วก็โหมีศิลปินตั้งแต่แบบน้องๆ หนูๆ ยันแบบศิลปินที่เขาแบบมีชื่ออยู่แล้วทำงานต่อเนื่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คอนเซปต์หลากหลายมากมาทีเดียวแล้วจะได้ไม่ต้องตกใจว่าแบบเอ้ยดูอันนี้มันจะต้องตีความอย่างเดียว ก็มีแบบทุกอย่างเลยฮะ มาดูได้แล้วว่าเอ้ยงานศิลปะไม่ได้แบบไกลตัวขนาดนั้นมาแล้วก็เป็นคอนเซปต์แบบ Pride Month สบายๆสีสันด้วย
โอเคโอเคครับศิลปินครับเชิญครับ
ได้เลย
ขอบคุณมากครับ
ได้เลยฮะ ได้เลย สรุปฟัง